สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นเกาหลีนะครับวันที่ 20 ตุลาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นเกาหลีก็จะเป็นคลิปสั้น 1 นาทีเท่านั้นนะครับดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะ เช้าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เด่น 5 6 7 นะครับเน้นที่ 5 กับ 6 นะ 5 กับ 6 รูดวิ่งนะครับ 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 5 9 5 0 5 1 5 2 5 3 ไปกลับด้วยนะครับตัวกันคือ 7 นะระวังตัวกันนะมันชอบมานะ5 6 9 0 1 2 วินครับรอง 3 นะครับตามนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนนะครับ5 6 7นะครับเน้นที่5กับ6นะครับหลักเป็นหลักนะครับรองคือ7นะครับตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพบกันใหม่วันจันทร์ครับ